ฮ่าวันนี้เราก็อยู่กับไอ้จันโดดเขี้ยวครับผม ซึ่งไอ้จันเพื่อนผมเนี่ยมันก็ ไม่ไปตีรันฟันแทงแล้วผมไอ้จันเพื่อนผมมันก็จะมาเป็น มหาเศรษฐีดูไบครับผมวันนี้ผมจะพาไอ้จันไปเป็น มหาเศรษฐีดูไบ นะครับผมโอเคผมวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเศรษฐี Meta World นะครับผมเป็นเกมเศรษฐีเกมใหม่ นะซึ่งสามารถเอาไอ้ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะคริสตัลตัวเนี้ยไป เปลี่ยนเป็น NFT อ่ะไปเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงนะผมอันนี้ผมก็ไม่รู้รายละเอียดข้อมูลนะผม แต่วันเนี้ยผมจะพาไอ้จันอ่ะผมจะพาไอ้จันไปรวยครับผมวันนี้ โอ้40เพชรได้อันนี้400อัน แล้วอันเนี้ยไอ้คริสตัลเนี่ยก็สามารถไปสุ่มอันนี้ได้เว้ย อยู่ไหนวะ ไปสุ่มตัวละครในตำนานได้มันจะออกแค่ 0.100% นะนี่เฮ้ยไม่ใช่ สุ่มตัวละครนี่ตรงนี้ นี่อันนี้ก็คือตัวละคร ตำนานนะผมมีตัวเดียว นี่มีตัวเดียวเลย 0.100% เพื่อนๆคิดว่าผมจะเป็น หนึ่งในนั้นปะล่ะ 0.100 ไม่ใช่ 100% นะที่เหลือก็จะเป็น 3% 6% บ้างอะไรบ้างครับผมประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะพาอาจารย์ไปเล่น ไปทัวร์ไหนดีวะผมเคยเล่นเกมเศรษฐีนะแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่าแบบเป็นแบบเก็บลายเดียวกันอะ หนุกดี อันนี้มันเป็นแบบเหมือน14 point อะถึงจะชนะ จะมีเป้าหมาย ไปเราลองไปเล่นนี้กันดีกว่า อันนี้ก็คือจะให้เลือกตัวนะโอ้ยผมปลดล็อกเสียแล้วอ่ะ สีเงิน น่าจะดีติดตั้งไปเลย ไอตัวนี้ ติดตั้งไป อันนี้อัพเวลได้เลื่อนขั้นก่อน เลื่อนขั้นไปเลย เป็น2ดาวแล้วจะเอาตัวดาวเยอะๆไปอยู่ด้วย อันนี้ไป ติดตั้งไป อ้อเกิน ตอนนี้ออก อันนี้ก็คือ มันจะเลเวลของไอเนี้ยอย่าให้มันเกินนะครับทุกคน เนี่ยไอตัวเนี้ย จะคล้ายๆแบบเหมือนฟีฟ่าลงแรงอะไรเงี้ย ขาดอีก2เอาตัวนี้แล้วกัน มาแล้วเราก็จะไปดูค่าไอรายละเอียดมันว่าอันนี้ก็คือเป็นตัวที่มันติดตั้งทางเดินน้ำแข็งก็คือเวลาใครที่มันลงมันจะลื่นนะผมแล้วก็ความสามารถอีกอันนึง ที่มันติดมาด้วยก็คือเพิ่มค่าผ่านทาง ฝ่ายตรงข้ามนะผม นี่ประมาณนี้เลย อาจารย์บอกขอไงก็ จัดให้หมดครับผม ไปเลย โอเคเข้าในเกมแล้วผมอันนี้ก็น่าจะไม่ได้เจอบอทแล้วนะเพราะว่าผมเล่นไปแล้ว อันนี้เป็นลายเดียวกันถึงจะชนะ มาขอเลือกดวงดีผมขอเลือกอันกลางแล้วกันโอ้โหไม่ดวงดีเลยได้2พี่น้อง ถ้าเราได้เลขที่ต่ำกว่าเราก็จะได้เป็น คนสุดท้ายนะผมถ้าเล
10
ขสูงก็จะได้เยอะเอ้ยไม่ใช่ทุยไม่ใช่จะได้เยอะจะได้เล่นก่อนจะได้เล่นก่อน
ตาฉันแล้ว
ไปทอย12ไปเลย
Double 12
ขอเบิ้ลไว้ก่อน
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
อยากเดินเยอะก่อสร้างไกลจัดไปเลยอุ้ย 15M แพงอยู่เด้อ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ฟรี
ตาฉันแล้ว
โอเคขอทอยเบิ้ลอีกรอบ
Double 2
ใกล้จังอะ
ตาฉันแล้ว
ใกล้เกินใกล้เกิน จัด9ไปแล้วผม
9
ไฟดับเอา
เลือกพื้นที่ที่จะดับไฟเลย
ไฟดับเอา คุณเธอไฟดับ ตายแล้ว
11
นี่คืออะไรนะ อ๋อว่าไปยันที่สุ่มได้ ติดตั้งทางน้ำแข็ง
ตาฉันแล้ว
เรายังไม่ต้องติดตั้งก็ได้ครับผม ทอย4กับ12 4มันอาจจะไม่ได้เบิ้ลนะเอาเบิ้ลก่อน
10
โอ้อันนี้ก็ไม่ได้เบิ้ลพี่น้อง สร้างเลย
7
เหมือนเขาจะตึงนะ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีตัวม่วงฮะตัวม่วงคือตัวที่มันแรที่สุด ใช่เขาไม่มี แต่เราตึง
4
มาดิ ขอลายนี้แล้วกัน เพิ่มค่าผ่านทางแล้วผม ไปโอ้โห 12M ถามจริง
6
โอ้แต่เขาสร้างเลนด์มาคแล้ววะ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ยอมไม่ได้5เลยแล้วกัน
5
สวยๆไป
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย
29M แล้วไปไหนเดียโยกย้ายย้ายทันที ย้ายเทิร์นถัดไปประหยัดตังค์ก่อนดีไหมประหยัดตังค์ก่อน เอาเขาใช้การ์ดอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ เอา
สร้างแลนด์มาร์ค
โหเขาได้แลนด์มาร์ค2อันแล้ววะ
8
เอายืนทับกับผมอีก น่าจะเด้งนะ ไม่เด้งวะ โหขอไปเลยวะ 15M
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ถ้าผมไปเหยียบโอ้อันนี้ 18M เลยเหรอ มานี่แล้วกัน สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้ก็โอ้โหถ้าไปเหยียบก็ 18M ขยันใช้ซะด้วย โอ้
2
สร้างการ์ดสุ่มลูกเต๋าแบบ2ใบ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห แลนด์มาร์คเขาเยอะจัด หรือเราจะยอมเสีย โอ้โหแล้วขยันใช้ด้วย เอาอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห ขยันใช้จัด 28M โอ้
4ตาฉันแล้ว
โอ้ยนึกว่าจะโดนดูดซะแล้ว วาร์ปเลยแล้วกันเอา วาร์ปที่ดีๆหน่อยนะ สวยๆไป
ตาฉันแล้ว
ตาฉันอยู่เหรอ เอาทอย8แล้วกัน
Double 8
อ้าว double 8เฮ้ยอย่างนี้สิโอ้ยอีกอันเดียวชนะแล้วเนี่ยพี่น้อง3ไปครับผม
ตาฉันแล้ว 3
มาจบเกมเลยดีกว่า
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่ต้องการได้เลย
15M เรียบร้อยทุกคน โอ้ชนะแบบนิ่มๆเลยอ่ะ บ๊ายบาย <laughs> โอเค ไอ้จันผมก็คว้าเงินรางวัลไปเป็นเรียบร้อยครับผมตอนนี้ โอ้โห นิ่มๆอยู่ แต่มันน่ากลัวจริงนะเมื่อ กี้คือแลนด์มาร์กอย่างเยอะอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะพาไอ้จันไปฝึกก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย